คือเราต้องแยกนะ ว่าอะไรที่มาจากพรรค มันก็จะต้องมีกระบวนการมีกรรมวิธีของเขา
ค่ะ
คราวนี้ถ้าเกิดการสปลิตออกจากพรรคมาเป็นกลุ่มการเมืองแต่ยังไม่มีพรรคสังกัดเนี่ย ไอ้แบบนี้ก็ ก็ดูยากอยู่เหมือนกันนะ
ค่ะ
หรือในพรรคการเมืองที่เป็นก้อนเป็นก้อนแต่มาไม่หมดอ่าอย่างกรณีพรรคประชาธิปัตย์เราก็รู้อยู่แล้วว่ามันยันกันน่ะ
ค่ะ
คนที่ ไม่ได้มีส่วนจะเกี่ยวไม่ได้ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องจะเป็นรัฐมนตรีเนี่ย แล้วก็อาจจะไม่ได้เป็นสสด้วยอะไรด้วยแต่เคยเป็นผู้บริหารพรรค ก็มีออกมา ออกมาค้านเคินอะไรส่วนคนที่เป็นสสเราก็ทราบสสบัญชีรายชื่อทั้งสามท่าน
ค่ะ
ทั้งคุณชวนหลีกภัยทั้งคุณบัญญัติบรรทัดฐานทั้งคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์เนี่ยก็ไม่เอาอยู่แล้ว
ค่ะ
นะ แล้วก็ยังมีติ่งอีกคนนึง ลูกของคุณนิพนธ์บุญญามณีคุณสรรเพชรบุญญามณีสสจังหวัด สงขลา สี่คนนี้เขาไม่เอาแต่ยี่สิบเอ็ดคนน่ะเขาเอา
ค่ะ หมายถึงว่า
คราวนี้เวลามาทั้งพรรคมันต้องเป็นมติพรรค
ค่ะ
แต่ก็ต้องดูว่ามันจะ move กันยังไง มันก็มีปัญหาแบบนี้